กับสวัสดีป้าลุงบ่สุขคนสมุทรบอน
กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคน มานี่กับพ่อพ่อกับซ่องน้องมิตรพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ ก็คือกันเนาะ ขอเชิญชวนเขาสู่ส้มซ่องน้องมิตรปะลุงแม่ตาเขาคั่วคือเก่า
แกงหยังอะนะ
ลวกปลาแดกใส่แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดใส่หยัง
เฮ็ดแม่ตาหามากแหละเด้
ใส่หมึก
เฮ็ดเผึ่ง
อ๋อนึกว่ามักอึ
เฮ็ดเผึ่งเทียนนะเด้
อ๋อ
เฮ็ดเผิ่งออกเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดอันละโงกออกอันเดือนสี่พี่น้องเอ้ย
แล้วโง่ก็ได้บ่
บ่เห็นแต่เขาเจ้าได้ ไม่อ้อนก็ได้ดอกหนึ่ง ในป่าจิกหน่อยห้างก็บ่ออกเนาะ ลวกปลาแดกใส่แล้วก็ตำหมักพริกใส่แล้วก็ ลงผักหอมติ๋วหอมตู่ผักสมผักติ๋วหอมผักอีตู่พี่น้อง มากินแกงเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อเมนูเฮามื้อนี้มีแกงเฮ็ดแล้วก็ก้อยไข่มดแดง
แม่น โหบ่ป้าลุง แกงเห็ดเผา
แกงเฮ็ดมื้อนี้นะ แกงเฮ็ดแล้วก็ก้อยไข่มดแดงแล้วก็จักจั่น
แม่นเออป้าลุง ไข่หมูแดงเฮา
แม่นเตรียมสิก้อย
แม่น ป้าลุง ใส่ผงชูรส
ผงนัว ผงนัวจ้าผงนัวเขาก็ใกล้สิหมดแล้ว
อืม หิวข้าวพอดีเลย
หืม
หิวข้าว
อ้าวน้องขีดเห็นแกงเฮ็ดไปหิ้วเข่าบ่
อืม
อันนี้ผักติ้ว
ผัก
ลงไปนี่ผักตู่
ติ้ว
ลงไป ใส่หอมผักอีตู่แล้วก็สมผักติ้วพี่น้อง แกงเห็ดยามแรงพี่น้องแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เห็ดเผิ่งเทียนอันนี้เป็นหมู่พี่น้องไปต้าได้ล่ะ หมู่หนึ่งสี่ห้าดอกหมู่หนึ่งเจ็ดแปดดอกป๊าดตัวม่วนอะไร
คนบ่ได้มาหา
หาห้อยกระเจ้าก็หาอยู่
เห็นบ่
เขาบ่เห็น ไปถึงหมองนะ เกลือ อืมอย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งแม่ตาสิมาก้อยไข่หมูแดงอีกพี่น้อง
ป้าลุงแม่ตาสิก้อยไข่มดแดงป้าลุงเอ้ย
แม่น
เขาจะสอบ เขาสามสอบได้เพิ่น พวกโคมกันนี่เป็นนักสอบนึง กันได้ก็ได้
ห้ามเดี๋ยวจะสองห้าม หึ
ทำนะ
แกงเห็ดก็เป็นตาแซ่บลุงเลย
แม่ไปเฮ็ด นี่ก้อยไก่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง
มากินน้ำกับครัวแม่ต้าเด้อพี่น้องท่านผู้ชมทางไลน์ เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่
แม
ไทย่ว่ามันคือบุขวจะจันบุขวบ่
น
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
กินข้าวแล้วอ่ะ กินเลย โอ้เขามาเห็ดกินแล้วแล้ว
แล้วแล้วพี่น้อง เอากระสิลง นัว อันนี้ก็ข้าวคั่ว
เขากินข้าว อันพักกระโดนอยู่นะหันคือว่าพักกระโดนเหี่ยวอยู่นะหัน เอาคันทราบหาปะอันเด้อร้อย เอาใส่กระโตก
น้ำปลาแดกนะพี่น้อง โอ้ยันเค็ม อุ้ยยังอันหนึ่ง อ้าว ผิดพงทั้งหมด แล้ว
ตำผิดนิดแต่เราบ่
ครับ
อือฮึลงมือเลยไปลงทางนี้
จ้า
สบายดีป้าลุงกินข้าวแลงนำกัน
ป้าตะ
จ้าจังหวะ
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีป้าลุงและนี่ให้แม่เป็นตากล้องให้ป้าลุงและนี่ ไปเอาเข่าแล้วก็
ทุกท่าน
เอาเข่าเอาห้ำมาเกลืองัวป้าลุง และนี่ ป้าตมาพอดีกินข้าวแรงเลยป้าลุง กินข้าวแรงกันได้อป้าลุงเด้อมาได้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อคุณตานำ
พักตู้กับเพื่อไม่พักกระโดน
ขั้นสมไข่มดแดงพี่น้อง
เอฟซีบ่ทุกผู้ทุกคน ไปพันนำเด้อกินข้าวมานี่
แกงเห็ดยามแลงพี่น้องเอ้ย
ขั้นสมไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
แกงเห็ด มีแกงเห็ดแล้วก็ แมงจักจั่นแมงอีแล้วก็มีอันขัวก้อยไข่มดแดงปะลุงขัวแมงขนูน
ขั้นสมพร้อม
ขัวแมงจีนูน แซ่บๆปะลุงมามามากินนำกันปะลุง
แกงเห็ดละโงกยามแลง
โอ้แกงเห็ดละโงกว่าซั่น
ฮะ
เกลือ
เห็ดเกลือบ่
บ่มีบ่ เห็ดเผิง
เห็ดเผิง
เห็ดเผิงเทียน
มาตกลงมือเลยปะลุง
แซ่บๆรู้ไหม แกงเห็ด
สวัสดีปะลุงอีกทีหนึ่ง
แหกหมานของปีไป
อ่าต่อ มาส่งเขาจะได้มาส่ง เย่เย่เย่ ลงมือเลย
เย่เย่เย่
คำแรกซีมปะลุง
งานจริงจะจริงจริงจะจริงจริง ยิงจะยิงยิงจะยิงยิงยิงจะยิง
อือหือ
แซ่บ
ยิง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 จะยิงยิง
อ๋อลมๆเลยเลย ยังหนกยังหนกผักแล้ว
ยิงยิงยิงจะยิงยิงจะยิงยิงยิงจะยิงยิง
แซ่บแซ่บไปลุง แซ่บขนาด
แบบนี้
ตึงตึงตึงเอ็น
อย่ามันเห็นนะ
ขวดแมงอี้
อืมมันเอกเอาสิ
จักรจันทร์ โอ้มันลม
มีทั้งตักแตนบ่ บ่ตาเห็นฮอดบ่จักแนวเอาไปลงเลย ติดเอาไปเลย
นี่
จักจัน
ลมไปลงให้มัน
อย่าครับ
ลมแห้ง
อย่าครับได้อย่าครับได้
ไม่ยังไม่ขนมมาขึ้นกับลมขนาด
คือผมนี่มาเมื่อคืนนี่
ต้องหวยนะได้ทั้งเฮ็ดได้ทั้งไข่มดแดง
แม่ทั้งเฮ็ดทั้งไข่มดแดงไปลุง
มื้อหน้าสิเอาหลายๆแมงจักจัน เพราะว่ามัน
บ่อยากมีเนาะ
มันบ่ค่อยหลาย
มันอยากจะไปพันต้นเอาต้นมันลงมา
สิไปอันปิดอยู่อันทางหลังบ้านเบาหมีบ่เลยบ้านเจอำ
หลายบ่
อยู่ในอันดอนหน้าลาวเด้เขาเจ้าว่าหลาย
อืม
ดอนในข้างหน้าเบาหมีน่ะเขาเจ้าว่าจักรจันทร์หลายเขาเจ้าว่า
อืม
เขาเจ้าว่าวังเว้นนี่ดอกเขาเมื่ออื่นมันเป็นวันพระเขาก็เลยไปบ่ได้
สบายดีพี่น้องอีกรอบ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
อืมอืมนี่เรียนเลยฮะ
ก้อยไข่มดไข่มดแดงแล้วก็แกงเห็ดถุงยำแรงพี่น้องเดินสี่
อืม
ได้กินแกงเห็ด ไปกวาดเพราะว่า เหลืองโอ้ว่ะ
ที่มึงนู้มันสีหาย
แล้ว อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้กินนั่นเฮ็ดอังเฮ็ดนั่นนะเฮ็ดกอ
แล้วก็เห็ดขัวปะ
อ่า
อ๋อ
จับจับ
มันจะเฮ็ดก่อเฮ็ดก่อให้แซ่บไปลุง เฮ็ดก่อนิดหน่อยเอา มันบ่หลาย
มันก็
ดอกน้อยแห้งแซ่บ ดอกเฮ็ดกอ
อ่ะ
จำไข่มดแดงพี่น้อง
เหลือได้ไหม เนาะแกงแกงอะไรคุกอ่ะ
ได้มา
แม่ข่อยนี่เอาไว้ยาเราบ่เห็น
มันบ่ฮ้อนครับ
ฮะ
จำเหมือนคือ
อืมเยอะเลย นั่งกินลูก นั่งกินลูกอืม
อืม
ความป่วนของบ้าน
แกงเข้ม
เข้ามาเข้ามา
เจ้าวุ่นวาย
เขาเบิดบอลหนุจกเอา
อืมกินน้ำลูก
จกไปแน่เขาน่ะ
เฮ้ย
จัดกันให้โผล่ยากไปลุงมันเขาเบิด
น่ะเขาเบิด
เบิดนิดหนึ่งเลยลุง
พากันเมาตำบักหุ่งของแรงเนี่ยเป็นเลย มาพัน
อืม
น้องอ้อนคนอยากกินตำบักหุ่งเลยจัดให้เลย ปากเวอร์เพิ่นเนี่ยเพชร
ต้องสิบ่ร่างไอ้โต
อืม หัวเจหกมาสดน้ำจากจากเลยต้องหูบดังตู้ตู้ แซ่บแห้งแล้วก็คกละร้อยก็สิซื้อล่ะ ซื้อครับ
ต้องมือแก่พื้นเนี่ย
แล้วว่าตื่นตีสามมาก็ลุกให้ได้ล่ะมาโทรสั่ง ยันยันตั้มมาแล้วบ่ได้ก็เลยยอมแพ้
อยากต้องใช้สั่งต้องนะ
อืม
สามโมงจะขายไป
สั่งตอนไหนได้กินได้แล้วอ่ะ ก็เลยยอมนะ เพราะว่าเราสั่งสามโมงกำลังนอนแจ้
ต้องบอกบอกว่าไปสั่งมาบ่อนห้านเขาน่ะ
สามโมงเช้า
ต้องเขาบอกว่าอาหารตามสั่ง
มาเลยป้าลุง
อืม
อิ่มแล้ว
อาหารเขาเนี่ย
บ่ดีก็จะหา
ตามสั่งแต่บ่ได้ว่าทุกเวลา ทางไม่ขาดได้
อิ่มแล้วป้าลุง มาหานี้น้องไม่กินจะคอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ป้าลุง
ไปเที่ยงทางบ่ได้ได้ ตลอดยี่สิบสี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเข้ามาหับดูหับชมช่องน้องมิตรได้เด้อป้าลุงเด
แม่
เด้อ้สายด้าน
อ
ซอยเจี๊ยซอยดันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ซ่องบอต้าเด้อปลาลุงผมขอบใจละลาย
ขอมาหับส้มหลายๆพี่น้องเพราะมีรายได้เขาใช้ในครอบครัวแต่ต้องมีเพิ่นกับพ่อได้น้ำมันโหลดไปโรงเรียนพี่น้อง
แม่นช่วงนี้น้ำมันแพงป้าลุง
สบายดีขอบคุณหลายๆ